สวัสดีครับ คลิปนี้ เป็นคลิปทั่วไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กควรเรียกผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลมานั่งดูและให้คำแนะนำ หรือให้กำลังใจระหว่างดูไปด้วยกันนะครับ กับรายการ Talk about Limited ยังไงฝากรายการนี้นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับปอนเรื่องเล่าที่จะหาเรื่องราวต่างๆในโลกหรือในประเทศมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ก่อนที่จะฟังฝากเลื่อนมือเข้าไปกดใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหรือฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อๆไปนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากที่ทุกคนต้องรู้นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ไม่เป็นไร วันนี้เรามาทยอยเริ่มรู้ทีละนิดเกี่ยวกับ อวัยวะในร่างกายของเรานะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าอวัยวะของเรา มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ก็จริงนะครับ แต่รู้หรือเปล่าว่า9อวัยวะ สิ่งเนี้ย ถ้าเกิดเสียไปหาอะไรมาแทนที่ได้ยากนะครับ เริ่มเลยนะครับ 1 หัวใจ หัวใจกลัวอะไร กลัวเค็มนะครับ 2 ปอด ปอดกลัวอะไร ปอดกลัวควันต่างๆนะครับ ที่ เราได้เจอ ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย ส่วนตับ กลัวอะไร หลายๆคนรู้หรือเปล่า ตับกลัวของมันนะครับ ใครที่กินมันอยู่ ลดได้เลิกได้ก็ขอให้เลิกนะครับ เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะ ส่วนลำไส้กลัวอะไร อันนี้หลายคนอาจจะทำยากแต่อยากให้แบบปรับตัวนะครับ ลำไส้กลัวการกินมั่วกินมากนะครับ กินไม่หยุด ส่วนต่อไปนะครับ ตากลัวอะไร ตาก็กลัว แสงสีฟ้า คือแสงจากจอคอมหรือการที่แบบ เราเล่นในที่มืดนะครับ ส่วนใหญ่จะพบได้ในมือถือแล้วก็ในจอคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนสมองกลัวอะไร สมองนี่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดขาดอวัยวะชิ้นนี้ไปอาจจะ ให้เราเป็นแบบ เจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทราได้นะครับ สมองกลัวการไม่กินข้าวเช้านะครับ ข้าวเช้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ใครที่กำลังละเลยข้าวเช้าอยู่ขอให้ปรับปรุงสมัยนะครับ ตับอ่อนกลัวอะไร กลัวการที่เราดื่มจัดนะครับ ใครที่กำลังดื่ม พวกแอลกอฮอล์หรืออะไรมากๆก็ลดละเลิกก็ได้นะครับ เป็นผลดีต่อสุขภาพ เวลาเราป่วยหรืออะไรมันทรมานชีวิตมากเลยนะ ผมเข้าใจนะ ความรู้สึกที่แบบ คนเราที่ป่วยจากโรคพฤติกรรม ส่วนต่อไปนะครับอวัยวะที่ 8 นะครับ กระเพาะกลัวอะไร กลัวเย็นนะครับ ใครที่ดื่มของเย็นๆจัด ลดได้เลิกได้ก็ลดนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากเจ็บปวดทรมาน ส่วนต่อไปนะครับ ไตกลัวอะไร ไตกลัวยานะครับ แต่ยาบางอย่างที่คุณหมอเขาให้มา เราจำเป็นต้องกินนะครับ อย่าไปหยุดยามั่ว หมดแล้วนะครับกับ 9 อวัยวะที่สำคัญยังไงก็ฝากกดไลค์เพจผมด้วยนะครับ มีสินค้าทุกประเภทแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ และพบกันในช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ